สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีเช้าวันคริสต์มาสนะคะ Happy Merry Christmas ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันคริสต์มาสแล้วนะคะ วันนี้ตอนนี้คือเกือบจะบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวเราจะรอไปบ้านย่ากันนะคะ แต่ว่าก็คือวันนี้คืออ่าพี่จ๋าเขาจะอ่าไปบ้านย่าด้วยนะคะ ดังนั้นคือเดี๋ยวเรารอเวลาสักประมาณบ่ายสามโมงนะคะ เราจะไปรับพี่จ๋าที่บ้านของเขากัน แล้วก็ไปบ้านย่าด้วยกันนะคะ แล้วก็คือหลังจากนั้นเราก็จะอ่าบ้านย่าเราไปทำอะไรบ้างก็คือรับประทานอาหารร่วมกับญาติๆนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะแยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วก็จะมาจุดไฟจุดเทียนที่บ้านของเรานะคะ แล้วก็อ่ามาแลกเปลี่ยนของขวัญกันในวันคริสต์มาสนะคะ ก็คือตอนนี้ซานต้าของเราก็คือยังไม่มีของขวัญอะไรมาให้เลยนะคะ คือป๊าป๊าเนี่ยเป็นคนที่ถืออะไรมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือจะไม่ให้ใครเห็นก่อนเลยนะคะ ก็คือแบบว่าจะแบบเซอร์ไพรส์น้องอเล็กนะคะ ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมหน่อยลูก Hello baby Merry Christmas สวัสดีครับที่สวยหน่อยลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูจะไปไหนคะ
I'm the one go down go on the home.
เอา หนูบอกหนูจะไปบ้านย่าไม่ใช่เหรอหืมโอเค ก่อนที่เราจะอ่าไปบ้านย่ากันนะคะ แม่จ๋าก็จะมาขออัปเดตวิดีโอนะคะ ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเพราะว่าคืนนี้คือเราน่าจะมีกิจกรรมร่วมกันน่าจะดึกนะคะ แล้วก็ไม่น่าจะลงวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ในรอบดึกเนาะดังนั้นก็น่าจะเป็นเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะ หรืออาจจะค่ำๆและคือดังนั้นพรุ่งนี้เช้านะคะแม่จ๋าถึงจะได้อัปโหลดวิดีโอในค่ำคืนของวันคริสต์มาสให้นะคะ แต่ว่ายังไงวันนี้เดี๋ยวแม่จ๋าก็ขอมาอวยพรนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ ก็มีความสุขเช่นกันนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาส Merry Christmas นะคะ และก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันนะคะ ขอให้เป็นวันคริสต์มาสที่ดีๆกับครอบครัวสำหรับทุกๆคนเช่นกันค่ะและเดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะแม่จ๋าก็จะเอาคลิปวิดีโอที่เราบันทึกกันเมื่อคืนเนาะที่ว่าเปิดไฟแล้วก็เช็คความเรียบร้อยของไฟอะไรนู่นนี่นั่นขาดหรืออะไรคือเมื่อเช้าแม่จ๋าก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเช็คอีกรอบนึงแล้วก็หาอะไรมาติดตกแต่งต้นคริสต์มาสของเราเพิ่มนะคะนั่นแหละเดี๋ยวยังไงท้ายคลิปนะคะแม่จ๋ามีคลิปวิดีโอมาฝากนะคะสำหรับกิจกรรมเมื่อคืนของเรานะคะอาเล็กสวัสดีครับคุณผู้ชมยังสวัสดีครับหน่อยฮัลโหลพาคุณผู้ชมไปดูคริสต์มาสหนูสวยเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูต้นคริสต์มาสของเรากันนะคะโอเคเก็บมาอ่ะพาคุณผู้ชมไปดูตรงไหนใครทำไว้นี่สวยมากเลยอันนี้ story ของ สตอรี่ของพระเจ้านะคะ เหมือนที่เคยพาดูตอนที่อยู่บ้านย่านะคะ และอันนี้ก็จะเป็นมุมคริสต์มาสของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูมุมคริสต์มาสของเรานะคะ นี่นะคะ
Bye bye หนึ่งสองสาม bye bye
เอาเพิ่งเริ่มต้นอะไรจะบายบายแล้ว
bye bye หนึ่งสองสาม bye bye หนึ่งสองสาม
ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าปา
สวัสดีครับ
What about your Christmas tree เป็นไงบ้าง
Nice สวยสวยสวยมาก
สวยมากใครทำ อเล็กกับป๊าป๊ามาม้าช่วยกันทำ
อืม
หนูรู้สึกยังไงบ้างลูกคริสต์มาสหนูวันนี้สวยมากเลย สวยเปล่า ไม่มีคำตอบอะไรให้คุณผู้ชมเลย จุดเทียนแอดเวนต์ให้มาม่าหน่อย แม่ จ๋าชอบกวางตัวนี้มากเลย
And here,
นะคะ
here too.
คุณผู้ชมสวยมาก
Oh, we bring the for ya.
หืม
Here.
ตรงไหนไฟใหญ่อยู่ตรงไหน
Let me
ไปเอามาจุดเลยลูก ไฟแช็กมา
try with you this.
อ่ะฮะ โอเค
Bring this down and I can do it, you know.
โอเค I help you
Hear me now.
จะให้มาม่าถือยังไงเดี๋ยวก็หก
It goes.
เดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยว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 
<laughs>
ได้ยังลูก
No, yes, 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 yes.
โอเค เอาเก้าอี้มา อ่ะ เหยียบ อือฮึขึ้นไปเหยียบบนเก้าอี้ แล้วก็จุด ระวังนะลูก ระวังนะ โอเค เดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูต้นคริสต์มาสของเรานะคะ นี่ก็ประมาณนี้เนาะ ในยามค่ำคืนเดี๋ยวเราจะลองปิดไฟกันค่ะ ระวังนะลูก ระวังไหม้มือหนูนะ ร้อนนะ ทำได้เปล่า มาม่าช่วยไหม
Mm.
โอ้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 เอาเอาเอาโอเค โอ้ เก่งมากลูก เก่งมาก Super
That's what I do.
good boy เอามามาช่วยอ่ะ โอเค
Mm.
อ่ะ
Mama light out.
เดี๋ยวให้อเล็กจุดก่อนปะอ่าให้อเล็กจุดเทียนก่อนแป๊บหนึ่ง
Zwei. This light
เอาเดี๋ยวมามาโอเค
only.
อันนี้ไปลูก เอา อือฮึ
No fear.
เนาะจุดทั้งหมดเลยลูก ครบแล้ว จุดทั้งหมดเลย อือฮึอ่ามามาช่วยระวังมือนะ
Mm. There's too much down and I can do reach.
เอาโอเค Danke
That's a thing.
Danke good boy
Mm.
อือหือว้าว สวยมากเลยลูก
What about,
สวยมาก เลย
what about here?
ตรงนู้นไม่จุดหรอกลูก ไม่จุดพอแล้ว เอาไว้จุดวันหลังเยอะแล้วลูก
Why not here?
ยัง อันนี้รอจุดพรุ่งนี้ลูก บนต้นคริสต์มาสเราก็ต้องรอจุดพรุ่งนี้ วันนี้ยัง อือหือ โอเค เดี๋ยวมามาเอาให้อีก
Mama, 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 bitte, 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 mama, mama, bitte, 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 mama, mama.
หืมรอก่อน โอเค อ่ะ อันนี้เป็นเทียนกลิ่นกลิ่นกุหลาบนะคะ อือฮึโอเค ตั้งเค แล้วก็เราก็ปิดไฟลูกปิดไฟ
Au, heiß!
เอา <laughs> โอเค เดี๋ยวมาม่าปิดไฟลอง
Aha, aha.
ลองปิดไฟดูก่อน โอเค
But I want to download this one.
อือฮึว้าว อ้าว เราเปิดไฟบน
Christmas tree, Christmas tree, up, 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 Christmas tree, Christmas tree, Christmas tree, ah, ba, ba, ba.
ต้นคริสต์มาส ยังเปิดไม่หมดหรือ เปล่า นี่ป๊าป๊า
Nice.
เราลืมเปิดไฟข้างบนหรือเปล่า ต้องเอาไฟมาใส่อีก หรือเปิด หรือยังเปิดไม่ หมด
Was tust du da, Bing Bing?
Über mehr.
Noch kaputt.
Über mehr höher.
Du musst
Crewmate.
ไปไหนไปไหน โอเคมาม่ารู้แล้วข้างบนเรา
Aber nur nicht so, Papa, so.
ยังเปิดไฟไม่หมดข้างบน
So geht das nicht, Papa.
ประมาณนี้นะคะ เวลาเปิดไฟแล้วเนาะ
Geht gleich.
คริสต์มาสของเราก็จะประมาณ นี้นะคะ
So, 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 so.
เอา ผ้าหนูอ่ะ
Nice, nice.
ป๊าป๊าชอบมาก
Zwei, zwei.
ป๊าป๊าชอบมาก อืมซานต้าต้องให้ของขวัญชิ้นใหญ่มาม่าแล้วมั้งนี่
Jetzt.
Santa coming here too.
อ่า
Here. Look.
โอ้
Oh.
Santa have some drink. Oh my god.
Oh. Look, Santa.
Oh my god.
What we have, Santa?
Bitte
Something.
zünden das, bitte, kann man das zünden jetzt?
อเล็ก have some drink ลูก
So ist er.
เอาเดี๋ยวมาม่าเอาน้ำน้ำให้หนู
Aber jetzt zünden doch bitte.
Nein, das ist noch nicht.
เฟนเอาเฮเฟนเฮเฟน together อือหือ ว้าว
Helfen.
ฉลองก่อนวันคริสต์มาสนะคะ พรุ่งนี้ก็จะวันคริสต์มาส แต่วันนี้เราเพิ่งตั้งต้นคริสต์มาสเสร็จเนาะ
Yes.
ก็ทดลองกันนะ คะว่าจะเป็นยังไง
Uh, ich have this, Mama.
เนาะ ก็ทุกคนประทับใจมากนะคะ ร่วมกันทำช่วยกันทำอ่ะ โอเค
Mm.
อ่ะหนูชนแก้วด้วย
Los.
แก้วหนูอยู่ไหน
Don't blow
<laughs>
dich.
Prost
Essen.
Prost baby.
Happy เปล่า
Und
ไหว ขอให้ทุกคนมีความสุขเช่นกันนะคะ สุขสันต์ก่อนวันคริสต์มาสค่ะ
It's a good, it's a good idea.
Prost Papa
Prost, Mama.
Prost Papa ชนแก้ว baby ชนแก้วยัง
Hmm.
ก็ประมาณนี้นะคะ ในวันที่เราตั้งต้นคริสต์มาสเสร็จเนาะ
I really so groß.
พาคุณผู้ชมมาดูแล้วก็เปิดไฟเปิดอะไร ดูไปด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคือแบบขาดเหลืออะไรเราก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมนู่นนี่นั่นได้
Papa.
อันนี้น่าจะแบตเตอรี่อ่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะคะ อันไหนที่แบบไม่ค่อยสว่างมากเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่นะคะ happy มากเลยคนนี้นะมีความสุขมากชอบหลาย ชอบหลายชอบหลาย และเนื่องในโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ วันดีๆแบบนี้แม่จ๋าก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของแม่จ๋าทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ไม่เจ็บไม่จนมีความสุขในทุกๆวันเช่นกันเนาะ และต่อไปนี้นะคะ ขอให้ชีวิตทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่สิ่งที่ดีที่ผ่านเข้ามานะคะ และอะไรที่เคยไม่ดีในปีที่ผ่านมานะคะ ก็ขอให้ผ่านเลยไปเนาะวันนี้ก็ถือเป็นวันที่ดีๆนะคะ วันเริ่มต้นใหม่ของปีวันที่ดีๆนะคะ จากนี้ไปก็มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ ทั้งครอบครัวชีวิตเงินทองการงานมิตรหรืออะไรต่างๆเนาะก็ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกๆคนนะคะ ให้รอดปลอดภัยแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันค่ะสำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้ก่อนคืนวันคริสต์มาสของเรานะคะ ครอบครัวของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตื่นเต้น ตัวเล็กตื่นเต้น ขนาดเฮ็ดเองยังเอง ตื่นเต้น ไม่ห่างจากต้นคริสต์มาสเลยนะคะ Hello baby ทำอะไร ทำอะไรคะ ยกโป้ง ก็ประมาณนี้แหละนะคะสำหรับต้นคริสต์มาสในวันคริสต์มาสของเราเนาะก็ถูกใจทุกคนนะคะ ทุกคนชอบมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของครอบครัวของเรานะคะ ที่ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ จัดต้นคริสต์มาสทำนู่นนี่นั่นร่วมกันนะคะ ก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสในวันพรุ่งนี้เนาะและก็อ่าตั้งแต่ต้นเดือนมาแล้วที่เราก็มีกิจกรรมนะคะ ในวันต่างๆเนาะที่ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ
Vor jetzt sei.
Prost Papa ดูตัวเล็กของเรา happy มีความสุขมาก
Das ist der Pinguin große. Der Pinguin ist kleine, das ist große.
Good boy ฮัลโหล มาสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน เอาไปแล้วสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอลาไปก่อนนอกจากไหนว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ